ข้าพุทธเจ้า นายสุรชัยอัจฉรบุญ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดกรมป่าไม้ พระพุทธรูป และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ว่าข้าพุทธเจ้า มีความตั้งใจ เข้ามารับราชการในกรมป่าไม้ เพื่อจะทำนุบำรุง และรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ให้วัฒนาถาวร และเพื่อเชิดชูเกียรติของกรมป่าไม้ ให้เป็นที่ยกย่อง และนับถือต่อไป
และนับถือต่อไป
ข้าพุทธเจ้าจึงขอปฏิญาณว่า
ข้าพุทธเจ้าจึงขอปฏิญาณว่า
1. ข้าพุทธเจ้า จะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้ของชาติ
จะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้ของชาติ
ที่บรรพบุรุษได้มอบไว้
ที่บรรพบุรุษได้มอบไว้
ให้มีความเจริญยั่งยืน
ให้มีความเจริญยั่งยืน
เป็นมรดกตกทอด
เป็นมรดกตกทอด
ต่อไปยังอนุชนรุ่นหลัง
ต่อไปยังอนุชนรุ่นหลัง
ในอนาคตสืบไป
ในอนาคตสืบไป
2. ข้าพุทธเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ขยันหมั่นเพียร
ขยันหมั่นเพียร
ตามสติปัญญา
ตามสติปัญญา
อย่างเต็มกำลัง
อย่างเต็มกำลัง
และเต็มความสามารถของข้าพุทธเจ้า
และเต็มความสามารถของข้าพุทธเจ้า
3. ข้าพุทธเจ้า จะอุทิศตน
จะอุทิศตน
เป็นผู้รับใช้แผ่นดิน
เป็นผู้รับใช้แผ่นดิน
และประชาชนชาวไทย
และประชาชนชาวไทย
ในภารกิจด้านป่าไม้
ในภารกิจด้านป่าไม้
ในทางที่ชอบที่ควร
ในทางที่ชอบที่ควร
และจะดำเนินการทุกวิถีทาง
และจะดำเนินการทุกวิถีทาง
ที่จะรักษาไว้
ที่จะรักษาไว้
ซึ่งเกียรติศักดิ์ของกรมป่าไม้
ซึ่งเกียรติศักดิ์ของกรมป่าไม้
และของข้าพุทธเจ้า
และของข้าพุทธเจ้า
โดยมิให้เสื่อมเสียในทางใดๆทั้งสิ้น
โดยมิให้เสื่อมเสียในทางใดๆทั้งสิ้น
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเด
การจัดงานวันสถาปนากรมป่าไม้ เป็นกิจกรรมที่กรมป่าไม้จัดขึ้นทุกวันที่ 18 กันยายนของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ที่เป็นสมบัติอันมีค่ายิ่งของแผ่นดิน ซึ่งจะต้องดูแลและรักษาป่าไม้ของประเทศ ไว้ให้มีเสถียรภาพอันมั่นคง จึงโปรดเกล้าจัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้นเมื่อวันที่ 18 กันยายน รศ. 115 หรือพุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์ มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงให้ความสำคัญกับการรักษาทรัพยากรป่าไม้ ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชน สามารถที่จะอยู่ร่วมกับป่า การส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้อันเป็นบ่อเกิดของเศรษฐกิจชุมชนที่ต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นจะเห็นได้จากโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริในท้องที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ การนำกลไกจิตอาสาพระราชทานมาเป็นเครือข่ายในการปฏิบัติงาน ปัจจุบันกรมป่าไม้ได้ดำเนินงานด้านการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้มาเป็นเวลาครบ 127 ปี โดยที่ผ่านมา กรมป่าไม้ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในภารกิจด้านป่าไม้ ประยุกต์เทคโนโลยีทุกด้านมาใช้ในการบริหารจัดการป่าไม้ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน บูรณาการหน่วยงานร่วมปกปักรักษาป่าไม้ ปรับปรุงพระราชบัญญัติป่าไม้ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นในการป้องกันรักษาป่าไม้ ออกพระราชบัญญัติป่าชุมชน และอนุบัญญัติสนับสนุนให้ชุมชนที่อยู่รอบป่า ได้รับประโยชน์จากป่าและการดูแลป่า จัดระเบียบชุมชนที่อาศัยในป่า ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน การจัดหาที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เร่งรัดการฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน จากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้น ส่งผลให้สามารถรักษาพื้นที่ป่าของประเทศให้อยู่ในระดับคงที่ในปัจจุบัน และมีแนวโน้มในการเพิ่มพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียวในอนาคต เนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมป่าไม้ครบรอบ 127 ปีในวันที่ 18 กันยายน 2566 กรมป่าไม้ได้จัดงานภายใต้แนวคิดรักป่ารักสรรพชีวิต เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการบริหารงานป่าไม้ของประเทศ ทำให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างมีความสุข อีกทั้งรัฐยังได้แนวร่วมในการปลูกป่าอย่างยั่งยืน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีมอบโล่รางวัลให้แก่ผู้ช่วยเหลือราชการกรมป่าไม้ ผู้ที่เกษียณอายุราชการ บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้โปรดให้โอวาทกล่าวงานและมอบรางวัลตามลำดับ
เป็นที่น่ายินดีนะครับจากที่เราได้ฟัง คำกล่าวของท่านอธิบดีกรมป่าไม้ จากวิดีทัศน์ที่พวกเรา ได้ชมนะครับ127 ปี เป็นตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญหลายอย่างนะครับถ้าท่านเอาตัวเลข รวมกันก็จะเป็นเลข10ซึ่งจะตรงกับ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวองค์ปัจจุบันนะครับ ที่ผ่านมา ถึง100 กว่าปีนั้นกรมป่าไม้ถือว่าเป็น หน่วยงานหลัก ที่ช่วยในด้านการดูแลทรัพยากร ป่าไม้ เป็นรากฐานที่สำคัญในเรื่องเศรษฐกิจ เราได้เงินมาพัฒนาประเทศสมัยก่อน สมัยรุ่นรัชกาลที่ 5 ก็จากการ ทำไม้นะ ไม่ใช่ขายไม้นะเราทำไม้อย่างถูกหลักวิชาการ จนมีเงินมาพัฒนาประเทศจนถึงปัจจุบัน จากนั้นมาหน่วยงานของกรมป่าไม้ก็ มีส่วนช่วยในการดูแลทรัพยากรป่าไม้แม้ว่าสถานการณ์ บ้านเมืองต่างๆด้านการพัฒนาเศรษฐกิจด้านการพัฒนา ต่างๆก็มีผลกระทบในเรื่องพื้นที่ป่า แต่เราก็เชื่อมั่นว่าจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นก็สะท้อนมาว่า ป่าไม้เป็นเรื่องที่สำคัญ จนมีกระแสเรื่อง climate change ในปัจจุบัน ก็เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราจะได้สื่อสารเรื่องสำคัญ ว่า ต้นไม้นอกจากจะ เป็นสิ่งที่ช่วยดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วต้นไม้เองเนี่ยยังมีความผูกพัน กับวัฒนธรรมกับวิถีชีวิตชุมชน หลายเรื่องจนทุกวันนี้มีการมีวัฒนาการมีพรบที่เอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนที่สามารถที่ไปใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับป่าไม้ หลายๆเรื่องที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชน ทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องที่บวกนะฮะหลายหน่วยงานองค์กร เรามีการพัฒนาป่าไม้เป็นป่านันทนาการ หลายครั้งที่ผ่านมาในการกอบกู้เศรษฐกิจ ประเทศนั้น แหล่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศเรา ได้มาจากการท่องเที่ยว คุณค่าและคนที่อยากมาบ้านเราคือ มาดูแลมาดูทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าไม้ ที่เกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมต่างๆแม้โควิดที่เราผ่านมาหลายประเทศก็เจอปัญหาค่อนข้างจะหนัก แต่บ้านเราก็สามารถที่จะพึ่งพิงพึ่งพา โดยอาศัยทรัพยากรป่าไม้เราเนี่ยแหละที่ทุกคนที่นั่งอยู่นี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดูแล หลายๆคนก็เสียสละชีวิต ล้มหายตายจากไป ด้วยอุดมการณ์ด้วย ทัศนคติต่างๆที่พวกเรา ได้ปลูกฝัง ได้ เกี่ยวก้อยร้อยเรียงเรื่องต่างๆจากผู้บริหารของกรมป่าไม้ในอดีตถึงปัจจุบัน และจากก้าวต่อไปในปัจจุบันนี้เรายิ่งจะต้องสื่อสารเรื่อง ป่าไม้เนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจได้มากขึ้น โดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากนอกจากจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่อง การค้าการขายระหว่างประเทศ ทุกวันนี้ก็ถ้าใครไม่พูดเรื่องคาร์บอนเครดิตก็น่าจะเฉยนะฮะใช่ไหมรอบนี้ไปทุกที่นะเราก็ได้รับความร่วมมือจาก ภาคประชาชนภาคเอกชนให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะฮะซึ่งต่อไปในเรื่องการกีดกันการค้าต่างๆ ก็น่าจะมาจากในเรื่อง การดูแลเรื่อง คาร์บอนเครดิตนะครับ ในโอกาสที่สำคัญนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจแทนผู้บริหารกระทรวงทุกท่านนะครับ ในการย่างก้าวเข้าสู่ปี 127 ของกรมป่าไม้ ก็อยากให้ทุกพวกเรามีขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติงานอย่าทิ้งอุดมการณ์นะครับ เราก็เดินไปด้วยกัน ฝากรุ่นพี่ก็ฝาก ให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับรุ่นหลัง ซึ่งกำลังจะก้าวมาสู่ ระบบราชการแล้วก็ระบบการจัดการป่าไม้ ในอนาคต นั้นน่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลง ทั้งระบบ ทั้งคนนะครับโดยเฉพาะการบริหาร ประเทศในยุคต่อไป จะเป็นการบริหารในระบบดิจิทัล หลายเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ทั่วโลกก็อาจจะเห็นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราต้องเดินไปให้ทันกับ เทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะในเรื่อง การ สื่อสารต่างๆผมเชื่อว่ากรมป่าไม้เองทุกวันนี้ก็ขยับไปเยอะโดยเฉพาะเรื่องการ การอนุญาตการอะไรต่างๆที่เป็นการบริการของพี่น้องประชาชน ถ้าเราช้าหรือเราตกยุคไปก็จะเป็นโจทก์อันเป็นจำเลยที่เราจะต้องถูก หน่วยงานต่างๆให้ตรวจสอบนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอ อำนวยพรขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านได้เคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุข และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เป็นกำลัง ให้กับหน่วยงานและประเทศชาติ ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ